Princess of Naradhiwas University was established over a decade ago by combining educational institutions in Narathiwat province. Today it has grown to be a proud academic and innovative leader at national level. It was published as Princess of Naradhiwas University in the Royal Thai Government Gazette and came into effect in two thousand five. The university was found by merging four existing institutions in the province for the sake of maximum resources and benefits. As a result, this is an opportunity to distribute and create equality of education to all people.
การก่อตั้งมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะฮะผมขอขอเรียนอย่างนี้นะว่า ก็เริ่มจากนโยบายของรัฐบาลเนี่ย ต้องการให้โอกาส ทางการศึกษากับประชาชนในพื้นที่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยถ้าเราก็มองถึงจังหวัดนราธิวาสอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ระดับการศึกษาเนี่ยก็ต่ำที่สุดในประเทศแนวคิดของรัฐบาลก็คือว่าก็จะยกระดับสถานศึกษาในพื้นที่ประเภทของวิไลเนี่ยสี่แห่งนะฮะหลอมรวมใช้การหลอมรวมนะเป็นเป็นมหาวิทยาลัยนะฮะนะก็คือวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสวิทยาลัยการอาชีพตากใบซึ่งสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกระทรวงสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับสี่แห่งนี้ครับรวมเป็นมหาลัยภายใต้พระราชบัญญัติของมหาลัยในการหลอมรวมนี้กระผมคิดว่าเราก็ต้องมี วิสัยทัศน์ของมหาลัย นะในเรื่องของการจัดการ จัดการศึกษาโดยเน้นไปในเรื่องของด้าน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ และก็ด้านสังคมศาสตร์และก็บูรณาการด้วย หลักศาสนา ที่ที่เราเน้นเรื่องหลักศาสนาก็เพราะว่า ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็เป็นสังคมของพหุวัฒนธรรม ตรงนี้เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ ประชาชนส่วนใหญ่ที่ที่เป็นที่เป็นอิสลามตรงนี้นะครับ ผมคิดว่า เราก็ นอกจากหลอมรวมของสถาบันแล้วก็ต้องหลอมรวมจิตใจของเด็กด้วย ในเรื่องของการที่จะมีคุณธรรมและก็จริยธรรม
Princess of Naradhiwas University is a public university located in Narathiwat Province, the seventy-seventh university of the country. The uniqueness of P N U is focusing on the importance of teaching and learning programs, on career development, and also to create a satisfied, beneficial society. Princess of Naradhiwas University offers undergraduate degrees and diplomas, which cover all aspects, including science and technology, health sciences, humanities, and social sciences. Currently, the university has seven faculties, three colleges, and one academy. Faculty of Medicine, Faculty of Nursing, Faculty of Engineering, Faculty of Agriculture, Faculty of Science and Technology, Faculty of Management Science, Faculty of Liberal Arts. Naradhiwas Technical College, Tak Bai Industrial and Community Education College, Naradhiwas College of Agriculture and Technology, Academy of Islamic and Arabic Studies.
มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังให้ความสำคัญกับด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ โดยเฉพาะการบูรณาการในเรื่องของหลักการศาสนา ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นั้นก็เป็นมหาวิทยาลัยที่รัฐบาลให้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการให้โอกาสกับเยาวชนในพื้นที่ในการศึกษานะคะ ซึ่งพันธกิจหรือภารกิจของมหาวิทยาลัย ก็เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ ก็คือเรามีในเรื่องของการผลิตบัณฑิต การสร้างองค์ความรู้ งานวิจัยต่างๆนะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดเป็นบริการวิชาการให้กับสังคม แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีพันธกิจในเรื่องของทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ รวมทั้งการบริหารจัดการเพื่อให้การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนั้น มีประสิทธิภาพบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยค่ะ
Princess of Naradhiwas University is in the midst of a multicultural society and strives to be the leading university in the area with a harmonious lifestyle. An opportunity of education is a social responsibility that Princess of Naradhiwas University views as an important role. The university believes that education can foster the foundation of creative ideas that will lead to the development of quality of life.
ในการที่เราจะพัฒนาองค์กรเนี่ยนะผมคิดว่า เราก็ต้องมี ยุทธศาสตร์ในการพัฒนานะครับ มหาลัยนราธิวาสเนี่ยเราก็ยึดในเรื่องของ หลักคิดของยุทธศาสตร์ชาติก่อนเป็นหลักนะครับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะครับโดยเฉพาะมหาลัยก็ต้องเน้นในเรื่องของงานวิจัยที่เป็นนวัตกรรมและก็นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเพื่อเพิ่มรายได้ให้ก่อให้เกิดเศรษฐกิจขึ้นขึ้นในประเทศนะครับเราก็วางยุทธศาสตร์ว่าประการแรกก็คือหนึ่งการพัฒนาคนพัฒนาคนก็คือพัฒนาอาจารย์นั่นเองอาจารย์ก็ต้องมีคุณวุฒิในปริญญาเอกพอปริญญาเอกมันก็เชื่อมโยงไปเรื่องของการพัฒนางานวิชาการและก็งานวิจัยอาจารย์ก็จะมีประสบการณ์เชี่ยวชาญในเรื่องของหลักสูตรรายวิชาของงานวิจัยที่จะเป็นนวัตกรรมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็แสดงศักยภาพในการขอทุนวิจัยในการที่เราจะพัฒนา คนเนี่ยในการพัฒนางานวิจัยเนี่ยขณะเดียวกันนะเราก็จะต้องวางแผนในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็อาคารพร้อมๆกัน นะพร้อมๆไปเลยนะครับไม่เช่นนั้นนะมันก็ไม่เกิดความสมดุลกันในการพัฒนานะฮะเราก็มองว่า ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะเพื่อให้เกิดการเท่าเทียมทางการศึกษาหรือต้องการให้ประชาชนเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้เรียนในสาขาที่เขาเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสเพราะว่าในจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดใกล้เคียงเปิดสอนในหลักสูตรอุดมศึกษาเนี่ยก็ส่วนใหญ่คือทางด้านสังคมศาสตร์นะฮะเราก็เน้นด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับแล้วก็สังคมศาสตร์บ้างนะครับหลักสูตรที่ประเทศต้องการและเปิดหลักสูตรที่ ประชาชนคาดหวังนะครับ ประการแรกก็คือ คณะยอดนิยมก็คือคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์และก็คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะยอดนิยมนี้ก็ยึดโยงกับสาขาที่ประเทศต้องการด้วยเนื่องจากว่าเป็นสาขาขาดแคลนนะครับนะ แล้วสาขานี้ มีเกณฑ์มาตรฐานเนี่ย ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่สภาวิชาชีพกำกับดูแล ตรงนี้ก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคในการพัฒนาในค่อนข้างมากแต่เราก็สามารถก้าวข้ามตรงนั้นมาได้นะครับ ในสาขาวิชาอื่นก็ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ แต่เรามองว่าตรงนี้เนี่ย ประชาชนมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยสามารถส่งเสียลูกได้เรียนในสาขายอดนิยมโดย ลดค่าใช้จ่าย ลดความห่วงใยตรงนี้นะผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่เขามีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยได้รับการดูแลจากจากรัฐบาลนะครับแล้วก็ในช่วงที่ โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ มหาวิทยาลัยนราธิวาสมีบทบาทมากโดยเฉพาะ โรงพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์นะเราได้เปิดให้การบริการเป็นการให้การบริการในเรื่องของการเป็นโรงพยาบาลสนามซึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามทุกข์ยาก ในยามขาดที่พึ่งเนี่ยตรงนี้ผมว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ผมขอเรียนตรงนี้นะครับว่ามหาลัยแห่งนี้นะครับนะก็คงจะสร้างประโยชน์แล้วก็ให้ความสุขกับประชาชนในพื้นที่ได้ครับขอบคุณครับ
Due to consistent development, Princess of Naradhiwas University is growing steadily and ready to be a leading university of the country. We are continuously ready to support our community and society.